ไหนๆว่าพูดถึงกันเรื่องนี้แล้วใช่ไหมผมว่ามาดูเรื่องนี้ดีกว่านี่ ต่อต่อเรื่องเรื่องคริปโตเคอเรนซีไปเลยเชื่อมจากเหตุการณ์ของบ้านเราไปด้วยเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยนะฮะ blockchain ดอท คอม นะฮะ แพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีที่ถือว่าเป็นระดับหนึ่งต้นๆของเบอร์หนึ่งของโลกเช่นเดียวกันแล้วก็มีสาขาที่ใหญ่ที่สุดและอาจจะเครือข่ายมากที่สุดในประเทศอาร์เจนตินาของละตินอเมริกาประกาศปลดพนักงานแล้วก็ปิดสำนักงานที่อาร์เจนตินาพร้อมกับยกเลิกแผนการขยายการลงทุนเพื่อที่จะไปเชื่อมตลาดหรือสร้างพันธมิตรคริปโตเคอเรนซีในต่างประเทศ เรื่องราวของคริปโตเคอเรนซีในปีนี้จะมีเรื่องราวนี้เล่าให้ฟังกันอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วมันก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยจะต้องมีการใช้น้ำหนักไม่ใช่น้ำหนักตัวแต่น้ำหนักในเรื่องของการหาข้อมูลน้ำหนักในการตัดสินใจแล้วก็เฝ้าดูด้วยครับว่าการเกิดขึ้นของคริปโตเคอเรนซีเอาอย่างสกุลบิตคอยน์เนี่ยนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยนะครับร่วมๆกันทศวรรษเศษๆเนี่ยมีทั้งช่วงที่เรียกกันว่าขึ้นและลง super bull แล้วก็มาถึงที่เรียกกันว่า crypto winter หรืออาจจะเป็น crash หรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ตามแต่ศัพท์ของนักลงทุนจะเรียกกันนะฮะแต่ผมพูดง่ายๆว่ามีทั้งขึ้นและลงมีทั้งขึ้นสวรรค์แล้วก็ลงเหวกับราคาจนกระทั่งมันเกิดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะที่เรียกว่า domino effect ในเรื่องของสภาพคล่องของวงการคริปโตเคอเรนซีจนถึงปัจจุบัน และในที่สุดเนี่ยมันก็ทำให้ธุรกิจที่ตัดสินใจกระโดดเข้ามาในวงการสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีเนี่ยถึงยุคที่จะต้องมีการตัด เพื่อเอาตัวเองให้รอดแล้วหวังว่าเมื่อตลาดฟื้นซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ธุรกิจโมเดลนี้จะไปได้ต่อกับสินทรัพย์ที่อยู่ในโลกแห่งไซเบอร์บางคนเรียกว่าเป็นสินทรัพย์จินตนาการพอมันขึ้นหรือลงไม่มีอะไรปัจจัยมาบอกได้ชัดเจนหรือความเชื่อมั่นเลยว่าพรุ่งนี้จะกี่ดอลลาร์เย็นนี้จะกี่ดอลลาร์เหมือนอย่างนักลงทุนรุ่นรายคามไม่ว่าจะเป็นทั้งเห็นไหมฮะ ชาลีมังเกอร์ซึ่งเป็นนักลงทุนมือขวาของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาบริหาร Berkshire Hathaway หรือแม้แต่ตัวของมหาเศรษฐีรุ่นคุณปู่แล้วอย่างเช่นใครครับวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงมหาเศรษฐีระดับโลกของ Microsoft อย่างเช่นไงครับบิลเกตก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่านี่คือสินทรัพย์ที่สินทรัพย์ที่ไร้ค่าไม่มีราคาเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้แตกต่างกับสิ่งที่มหาเศรษฐีพวกนี้เขาสร้างกันมาและถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังร่วมอยู่ในสมัยการลงทุนแบบดั้งเดิมควบคู่กับดิจิทัลก็ตามนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่า blockchain ดอท คอม เนี่ยนะฮะเป็นธุรกิจในการให้บริการเงินคริปโตเคอเรนซีชื่อดังแห่งหนึ่งแล้วก็มีสาขาและเครือข่ายการให้บริการน่าจะมากที่สุดแล้วก็ทรงอิทธิพลที่สุดในละตินอเมริกาหรือว่าอเมริกาใต้เมื่อคืนครับบอกประกาศเลยปลดพนักงานหนึ่งร้อยห้าสิบคน จากทั้งหมดเนี่ยหกร้อยคนไม่ใช่น้อยๆนะเท่ากับ quarter หนึ่งหรือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานทั้งหมด บล็อคเชน ดอท คอม บอกปลดตรงนี้แล้วยังไม่พอประกาศตัดสินใจปิดสำนักงานในประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งก็ถือว่าเป็นตลาดของคน ที่สนใจเรื่องคริปโตเคอเรนซี อยู่ระดับต้นๆของโลกเหมือนกัน และยังไม่พออีกครับ ฝ่ายบริหารของ blockchain ดอทคอม ตัดสินใจเลยว่ายกเลิกแผนการเจรจาหรือการการการขยายธุรกิจในการทำสินทรัพย์ currency ไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหนก็แล้วแต่ในต่างประเทศอย่างไม่มีกำหนด นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนออกมาแล้วนะฮะว่าแม้แต่คนที่ทำโมเดลอย่างนี้และอยู่ในวงการนี้ นาทีนี้ก็ต้องตัดตัวเองเอาแขนขาให้รอดนะฮะไม่ถึงขั้นตัดแขนตัดขาตัดหัวเนี่ยนะฮะแต่ทำยังไงจะรีดไขมันนะฮะออกไปให้หมดจนกระทั่งทำให้บริษัทตัวเองนั้นไปได้ ทีนี้ในจำนวนของพนักงานที่ปลดมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะหนึ่งร้อยห้าสิบ คนจากหกร้อยคนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปกระทบตรงไหนทราบไหมฮะเขาบอกเลยครับว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นก้อนใหญ่เลยที่ว่าจะตกงานเนี่ยจะอยู่ในอาร์เจนตินา ไม่พอฮะและ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของการปลดคน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเนี่ยจะอยู่ในสหรัฐอเมริกา ตามต่อมาด้วยอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ของจำนวนปลดพนักงานทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนของ blockchain ดอทคอม ซึ่งเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะอยู่ในสหราชอาณาจักร ก็ปัญหาเดียวกันเลยนะฮะอาจจะมีความแตกต่างในแง่ของกฎเกณฑ์การกำกับดูแลของตลาดคริปโตเคอเรนซีในละตินอเมริกา ซึ่งอาจจะแตกต่างกันออกไปนะฮะตามความเสี่ยงของแต่ละองค์กรอิสระนั้นจะปล่อยให้ตลาดนี้เกิดขึ้นในประเทศตัวเองอย่างอิสระเสรีควบคุมได้ง่ายได้เข้า แต่มันก็กำลังเกิดบทเรียนกันทั่วโลกขณะนี้ครับผลหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าผู้บริหารของทาง blockchain ดอทคอม นะพูดชัดเจนเลยครับว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจากภาวะของคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกตกต่ำและก็เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นวิกฤตสภาพคล่องของเงินคริปโตเคอเรนซีซึ่งเกิดเป็นลักษณะของเงิน short และพันกันแบบโดมิโนเริ่มต้นจาก สาม เอ ซี จำได้ใช่ไหมครับ ชื่อย่อบริษัทนี้ ชื่ออะไรฮะ สาม เอ ซี Three Arrow Capital ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติสิงคโปร์ที่ทำหน้าที่ในการปล่อยกู้เงินกู้สำหรับนักลงทุนรายย่อย แล้วก็ล้มกันต่อมาแล้วก็ตามมาอีกหลายบริษัทด้วยกันนะครับ ซึ่งปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ เหตุผลเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยไหมว่าทำไมเขาต้องปลดคนปิดสำนักงานและไม่ขยายแผนในต่างประเทศ เพราะว่า blockchain ดอทคอม บอกว่าตอนนี้ เขาเองเนี่ยก็เอาเงินที่ได้จากบรรดานักลงทุนที่เป็นชาวอาร์เจนติเนียนซึ่งอยู่ในละตินอเมริกาเนี่ยนะครับเอาไปปล่อยต่อ นะฮะเอาไปปล่อยต่อก็คือเอาไปให้ กองทุน สาม เอ ซี ที่ประกาศล้มละลายไปเนี่ยแหละครับไปปล่อยต่อให้เขากู้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบล้านดอลลาร์สหรัฐคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และพอไอ้เจ้ากองทุนประกันความเสี่ยง hedge fund ที่มีชื่อว่า สาม เอ ซี หรือว่า Three Arrow Capital ซึ่งเป็นสัญชาติสิงคโปร์เนี่ยประกาศล้มละลายขอพิทักษ์ทรัพย์สินจนตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในกระบวนการขั้นตอนในการขายสินทรัพย์เพื่อชำระทรัพย์สินเนี่ยและเอามาจ่ายหนี้คืนให้กับบรรดาเจ้าหนี้ซึ่งก็ต้องจัดลำดับชั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่า blockchain ดอทคอม แพลตฟอร์มของการซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีที่โด่งดังและเป็นระดับต้นๆในในละตินอเมริกาก็ยังไม่ได้เงินนะที่ติดหนี้ติดสินจากกองทุน สาม เอ ซี ถึง เก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพราะฉะนั้นมันก็ลุกลามไปต่ออะไรฮะ เรื่องของการที่การทำธุรกรรม transaction ของนักลงทุนชาวอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกเหมือนเมื่อก่อน สินทรัพย์ก็ตก แล้วทำไงอ่ะ ต้นทุนตัวเองก็สูง และถ้าไม่รีบตัดลดไขมันนาทีนี้ไม่รอดแน่ เงินที่ไปปล่อยเขากู้อยู่ตอนนี้ก็จะไม่ได้กลับมาในฐานะของเจ้าหนี้ เพราะยังไม่รู้สถานการณ์ตรงนี้ว่าจะเอาเงินจากไหนมาแก้ไข นอกจากการขายสินทรัพย์ขององค์กรตัวเองก็คือ สาม เอ ซี แล้วพอหรือไม่พอ ถ้าไม่พอก็ต้องไปดูต่อครับว่าแล้วจะมีแหล่งเงินกู้ในวงการคริปโตเคอเรนซีหรือไม่ คือมันเป็นวงการที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ คือถ้าเป็นแบบทั่วๆไปอย่างเราเนี่ยนะฮะ แบงก์ปล่อยกู้ให้กับลูกหนี้ ยังพอรู้นะครับว่าบริษัทไปไม่รอดขายสินทรัพย์เสร็จ และจะไปเอาหนี้มาเพื่อที่จะไปคุยกับแบงก์และทำการปรับโครงสร้างหนี้ แต่สำหรับวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันไม่มีธนาคารคริปโตเคอเรนซีนะฮะ นึกออกไหมครับ มันไม่มีธนาคารเฉพาะกลุ่ม ก็คือพูดง่ายๆอ่าผมชื่อผมตั้งเลยธนาคารคริปโตเคอเรนซีไม่เหมือนกับโลกเสมือนจริงที่มันมีธนาคารพาณิชย์ทั่วไป ที่เป็นทั้งแหล่งเงินฝากเงินกู้ปล่อยโครงการสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่ แล้วเมื่อไม่มีธนาคารคริปโตเคอเรนซีมันก็มีแต่อะไรครับ บรรดากูรูมหาเศรษฐี ซึ่งเกิดขึ้นกับวงการคริปโตเคอเรนซีตั้งแต่ต้น และตอนนี้เองมูลค่าสินทรัพย์ของวงการกูรูมหาเศรษฐีพวกนั้นก็ตกย่ำแย่ไปหมด แม้แต่คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าอาจจะเป็นแหล่งปล่อยกู้ให้กับวงการคริปโตเคอเรนซีเป็นบุคคลด้วยนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากเหมือนกันว่าเขาจะหาเงินมาจากไหน เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับโลกเสมือนจริงกับตรงนี้เนี่ยแหละครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากนะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังกันนะครับว่าเนี่ยแม้แต่กรณีของการที่ปลดคนนะครับขนาดนี้เนี่ยของวงการคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นจนได้ และจะยังไม่จบเพียงแค่รายนี้ครับ นี่เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าที่สุดแล้วบรรดาพวกบริษัทที่ทำคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับในเอเชียอาเซียนรวมถึงในประเทศไทยเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วคุณก็ต้องตัดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนเหมือนกัน ถ้าสภาพมันไม่ฟื้น ผมกำลังหมายถึงว่าอาจจะเดินซ้ำรอยกับอีกไม่รู้คริปโตทั่วโลกหรือเปล่า ที่จะต้องปลดคนอย่างมากมายขนาดนี้